ตัดออกเนื้อมันพอได้ไหม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผมพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวแว้ครับ นะครับพี่น้องเนาะนี่ ได้เลิกได้ใช้ มืออื่นวันพระ นี่ครับมื้อนี้ตัดทุเรียน มาเบิ่งพี่น้องเด้อจะมีคนทับบ่นี่คือสิหนาแหกเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนะครับเด้อพาพี่น้องมาตัดทุเรียน ดกดกปีนี้ ดกคัก เบิ่งยังครับนี่ เอาหน่วยนี่แหละก้อนครับ มันแก่ไปแล้วครับ นะครับเด้อ นี่ครับ
มัน
หนึ่งคู่ครับผมหนึ่งลูกครับผมสวยๆครับ เดี๋ยวผมเอาลงก่อน เดี๋ยวฝ่าด้วยครับเด้อ
แหวนออก
ฮึบ นี่ครับ ลงไปก่อนหนึ่งหน่วย นี่ครับมันเป็น หน่วยก่อนอันนี้เป็นล่าซะนี่
อายุเป็นโรคนะ
หนึ่งหน่วยครับผม
หน่วยครับ
เปิดรับออเดอร์นะครับเด้อ โลละ350 บาท ตั้งราคาไว้เพื่อบ่ขาย นะครับเนาะ ไปครับคุณอีก3หน่วย ฮึบ โอ้ยมีคนทำบอกทุเรียนให้
มันจะให้งาน
งานนี่เน่าได้นี่ กิ่งนี่เน่าหรอ เน่าแห้ง
ตั้งใจมาเนาะมันจะไปงาน เจอปุ้นแรงเลย
โอ้ย โอ้ยขึ้นยากพี่น้องเอ้ย
มันบอกเตียงหน่อยมาไปออก
ฮึบ มันเอาขึ้นลงเนาะมามีคนหับครับ
แต่ทำไปเรื่อง โอ้ยให้มันใจลงไปลงมา
ฮึบ ลูกที่สองครับ
นี่มันยืนลงมาเนี่ย
ครับนะ
เดี๋ยวโน่นนะ
ฮึบ นี่คือสิเป็นแมงครับนี่ นี่สุกแล้วครับนี่ ครับเด้อ
เป็นแมงหรอกยาย
ลูกที่สาม
กลัวเป็นโรคนะ กลัวเป็นท็อป ถูกหมดแล้ว อันนี้ไว้ท็อปหรือเปล่าเนี่ย
มีดบ่เข่าครับ <laughs> มีดบ่เข่าตัดยาก
ร่วงโดนหัวนี่ตายเลยนะ
เป็นโรคไงก็เป็นโรคไง เพราะว่าเป็นท็อป
ลูกที่สามครับ
เว้ยไม่
แหลมนะเลือดทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ เนี่ยเป็น แต่มันว่าเป็นลาตรงตัวเน่านะ
ฮึบ โอ้หน่วยนี่ สูง เห็นปะเนาะนี่เนาะ
ใช่เลย นั่นแหละตัวนั้นแหละออกของเขาเลย ตัวนั้นออกก่อนเพื่อนนี้
เดี๋ยวทิ้งนี่ก่อนนะครับเด้อ หนัก ฮึบ
ว่าจะได้เน่าเพราะว่า ผลมานี่ครับ
คลิปนี้มันมีบรรยายนะครับ <laughs> เพราะว่ามันหนัก
รับไหมนี่ ห่วยที่ยังนักแข่งเถอะ
ครับตัวนี้หาโลกนะ
ส่งเองมั้ย
ไม่รู้รับไป
นี่ครับผมลุก
ตรงนี้สวยมากเลย เนี่ยครับ
นี่ครับหน่วยนี่หน่วยใหญ่ครับนี่ ประมาณ
หาโลกไปแล้ว
5 โล 7ได้อยู่แล้วครับนี่ เอาแบบเป๊ะๆเลยครับ5 โล
อันนี้ 3 กิโล
7นี่ครับ นี่
ต้องขากันไม่ดี
ทุเรียนกะตวมตา ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ครับ อึ๊บ
นี่เราไม่ใช่ไปใส่ก็แต่ประมาณ
ฮึบ
แต่คุณปุ๋ยหย่อนลงมา แล้วก็มัด
นี่ครับ
นี่นะ
นี่ ไป อีกต้น
ต้นไปต้น
หนึ่งฟังผุน มาพี่น้องมา
ตางไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวก่อนไป ชิมหมูเงาะก่อนไปเดี๋ยวขอชิมหมูเงาะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มียังหลายแล้วครับเจ๊เลี้ยวๆเนี่ยบ่ได้แต่งสีเติมแต่งยังดอกครับ เมื่อย ไปพี่น้องไปฟังคุณ เพื่อสนใจทุเรียนก็
เอากระสอบใส่
ติดต่อได้เลยครับเด้อ
หย่อนลงมา
นี่ตัดไปแล้วครับ ทุเรียนเรานี่ตัด
พับมาหน่อย
120 วัน 120 วัน พอดีนะครับพี่น้องเนาะ อาจจะเกินบวกลบแต่บ่เกิน130 มื้อ วันนี้ท่านได้แก้แล้วครับนี่ ท่านได้แล้วครับนี่ นี่ครับเนาะ อะไรกันนะครับ
เอาไปมา
เขาจะไปตัดต้องคุณก่อน
เอ๊ะใส่ถุงเนี่ย หย่อน
ฝากพี่น้องมาเบิ่งแล้วกดฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel หรือว่าช่อง ของ เพจกะตวมตาคาเฟ่นะครับเนาะ โอเคครับมาครับตามมาครับ นี่ครับตัวนี้ก็ แก่แล้วครับนี่120 วันพอดีครับนี่120หรือว่า130บวกลบนะครับเนาะ เดี๋ยวของบนนี่เหลือ3หน่วย นะครับเนาะ FC ผมไม่ได้อยากซื้อผมขายแล้วครับเด้อผมขายกิโลละ250 บาท เอาตามจริงครับนะ250 บาท ตอนมีแค่10กว่าหน่วย ครับเนาะนี่ครับผมจะตัดเอาเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับตัดยาวๆหน่อยหนึ่ง ฮึบ นี่ครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนครับ ก่อนครับเนาะ อึ๊บ พี่น้องเด้อขึ้นได้บ่ ต้นนี่ มือกล้องเอาไกลเด้อมือกล้องเลยไม่ติดนอนทับหัวเด้อ เดี๋ยวจะบอกข้างๆเนี่ย ห้ามมันหล่นตุบใส่หัว เดี๋ยวครับ นี่ครับปีนยากปีนซ่า ฮึบ อึ๊บ โอ้ หนักมากเลยครับนี่ โอ้โห ฝากเลยครับผม ฝากมือกล่องเลยครับ ฟังลงครับฟังลงครับ โอเค ครับเหลืออีกหน่อยนึง โอ้ย เดี๋ยวครับ นี่สุก นี่เวตาครับสุกค่าปิ้งเลย นี่สุกค่าปิ้งเลย สุกแล้วครับสุกแล้วครับนี่ อ่ะจับลงให้เลยครับ โอเควางลงเลยครับ ฮึบ ฮึบ ไปครับ นี่ขออนุญาตถือนะครับนะ ฮึบไปครับ นะครับ เก็บผลผลิต ที่สวนเรา
ไปแต่ยานี่เอาไป ถูกแล้วนี่
อันนี้ล่วงทั้งปิงเลยนี่ ล่วงค่าปิงเลยกับลน
ทำไม
ไปตาน
ทำไมวะเนาะ
ครับเก็บผลผลิตแล้วครับผม
เดี๋ยวแล้วนี่ นี่จะให้บอก
ครับ
ว่ามันเน่า
ครับตอนนี้สุกแล้วครับนี่ พอปิ่งมันโลนแล้ว ปิ่งมันหลุดออกจากกันล่ะ นี่ปิ่งมันหลุดล่ะ
มันไปแล้วไปแล้ว
แกเบิดแล้วครับ อันนี้ก็แก้แล้วนี่ ครับอีกต้นนึงครับ ดกดกมีต้นดกครับนี่ ต้นนึงว่าขาด10 โล เป็น10หน่วยครับ10 โล
ไปจะรับ อันนี้ถูกแล้วพอดีดู
มี3หน่วย
ทำไงรีบ ไปว่าอะไรไงครับ เดี๋ยวจัดอันนี้ก่อนก็ได้ก็จับ ถูกแล้ว
มัน120 วันแล้วอะ
เออ
120 ถึง 130 วัน
น้ำมันเป็นน้ำตาลอ่ะ
อึ๊บ นี่เจ้าของสวนรับเองเลยครับนี่ นี่คุณตาเจ้าของสวนครับผม โอ้
ไปเลย
เอาหน่วยใหญ่ๆก่อนครับเด้อ
ไม่ได้รับเป็นเขาลงมาเรียนเยอะเลยถามคนครับ
โอ้ยสุก นี่สุกคาต้นเลยครับนี่ อันนี้ครับเด้อเอามีดลงก่อนเด้อ ปึ๊บ
รู้กันว่านี่เลย จับเองวันนั้นน่ะ รับบ่ เอาไปท่านฮะ เอาลงหมดนั่นแหละ
เหลือน้อยๆครับ
เอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้นี่ก็ได้
ไม่นี่ก็สุกคาต้นครับนี่ สุกละนี่ไงก็มูนี่ สุกละครับ เดี๋ยวผมจะพาหน่วย เบิ้งเนื้อหน่วยที่ปิ้งรุดนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเนาะ มาเบิ้งครับมาเบิ้ง นี่ครับ นี่แหละครับเบิดสวน เรียนเบิดสวน ผมจะพาหน่วยหนีเบิ้งก่อนนะครับเด้อ ให้ปิ้งรุดนี่ มันสิมีนวลบ่ล่ะ นี่ครับ ใช้ได้แล้วครับผม อาจจะได้บ่มอยู่ดอก มันสุกกว่าท่านดีปันใด มันเน่าครับมันเห็นไหมครับนี่ ติ่งมันเน่า อ่ะโอเคครับ วันนี้ผมมียังไงครับ คลิปนี้เร็วๆนะครับเด้อฝนตกแล้ว ฝากพี่น้องเขาเบิ่งกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ สำหรับวันนี้บ่าวแว้ก็สิขอลาไปก่อน กับบักทุเรียน8หน่วย9หน่วยนี่แหละครับ เบิดสวน นั่นแหละครับที่ทายไปทายมานะครับเด้อเบิดสวน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ